สวัสดีครับทุกคนหลังจากตอนนี้ผมหายป่วยแล้วนะครับทุกคน คือก่อนหน้านี้เนี่ยคือแบบ มี FC คนหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครจริงๆผมรู้แหละแค่ผมจะไม่บอกนะ ผมจะแบบไม่บอกว่าเป็นใคร เขามาบอกว่า หลอกหรือเปล่าครับพี่ วันนี้1 เมษาซะด้วย คือวันที่1 เมษาเนี่ยผมไม่ได้แอบหนีเที่ยวนะ คือป่วยจริงๆครับ วันนี้ผมจะกลับมาลงคลิปอีกครั้งแล้วนะ แล้วก็เพื่อเป็นการชดเชยผมจะลง2คลิปนะครับ2คลิป 7 วันจะลง2คลิปนะครับ ชดเชยคลิปช่วงที่ผมป่วยไป ก็ถ้าใครสังเกตนะครับ ก็หายป่วย ก่อนที่พูดไว้ประมาณ1วันครับ ก็คือเผอิญอาการมันดีขึ้นนะ นี่ก็คือที่อัปเดตนะครับ ผมก็สร้างเป็นแบบ เรียกว่าชมรมคนรักสวน นายมีบล็อกอาชีพเปล่า เอาเปล่า แล้วผมว่าจะสร้างแบบบล็อกอาชีพไว้ให้เยอะๆเลยนะ จะได้แบบมีชาวสวนเยอะๆ อยากมีชาวสวนอะ พวกที่เป็นชาวสวนแบบ ตรงนี้จะได้แบบมีอาหารอะ ไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านไม่มีอาหารกินแล้วตุย นี่เลยครับ คอมพิวเตอร์เพียบๆเลย ก็คือตอนนี้กลายเป็นสังคมการเกษตรแล้วนะ พี่ไม่สนใจเลยเหรอ คอมพิวเตอร์อะ ก็คือดูดีเหรอครับ ส่วนที่วันนี้ทำคลิปมาก็คือผมจะขยาย เรียกว่าขยายสังคมนะครับ ขยายสังคมของพวกเรา ก็คือตอนเนี้ยครับ เรียกว่ามันแบบ ขอบอกเลยกัน คือมันไม่ค่อยนั่นไงครับ หมู่บ้านมันไม่ใหญ่อะ มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆธรรมดา เห็นไหม เป็นหมู่บ้านธรรมดาธรรมดามาก ผมก็เลยจะขยายหมู่บ้านครับ หมู่บ้านแค่นี้มันไม่พอสำหรับหมู่บ้านที่ Winner ch สถิตอยู่เนี่ย ใช้คำว่าสถิตนี่เหมือนตุยไปแล้วเลย ไม่เป็นไร มาเลย ได้เวลาขยายหมู่บ้าน ขยายเลยครับ ขยายเลย แล้วก็หมู่บ้านนี้นี่คือที่ทำการเกษตรขอดูดิ ที่ทำการเกษตรมีกี่แห่ง มีอยู่แค่2แห่งเอง ผมต้องสร้างเพิ่มอย่างแน่นอนครับทุกคน อย่างแรกเลย ผมขอพาทุกคนมาดูที่บ้านปรุงยาของผมก่อนนะ ผมรู้สึกว่าบ้านปรุงยาบ้านใต้น้ำอันเดียวเนี่ย ดูไม่ค่อยดีครับ มันควรจะมีเยอะๆนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง โหย Potion of Night Vision เนี่ย แป๊บนึงนะ ผมจัดระเบียบแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องห่วงครับ จัดไม่นานครับ จัดไม่นานวงเล็บนานคลอด ก็คือผมเอาวัตถุดิบอะไรพวกเนี้ยครับ ที่ผมเสกมานะ มาเก็บจัดเก็บเอาไว้ในนี้ รวมถึงขวดแก้วด้วยครับ อ๋อ พวกน้ำนี่ พวกน้ำต้องเก็บไว้ที่หลังครับ ผมจะเอาพวกที่เป็นแบบวัตถุดิบการปรุงยามาไว้ก่อนนะ มาสำคัญกว่า แล้วพวกขวดน้ำค่อยตามมาทีหลัง ก็คือผมเริ่มปรุงยาเป็นแล้วครับทุกคน เหลือเชื่อไหมครับ Winner ch ปรุงยาเป็น โอ้ my god เหลือเชื่อมาก Winner ch ไม่ควรจะปรุงยาเป็นนี่นะ ถ้าเป็น 5 ชั่วโมงกว่าแล้วก็ใช่ครับ การขยายหมู่บ้านก็คือตรงเนี้ยผมเห็นมันโล่งๆ ผมก็เลยจะสร้างบ้านเพิ่มอีก 3 หลังครับ ก็ไม่ได้สร้างเยอะหรอกนะ 1 2 3 4 5 6 เว้ย 6 มานี่ 7 8 ผมจะสร้าง 8 คูณ 8 นะ 3 4 5 6 7 เอ้ย สร้างผิด 2 บล็อกเลย แล้วก็มาตรงนี้ 4 5 6 7 8 ใช่ไหม อ๋อ อีกบล็อกหนึ่งนับข้ามไปบล็อกหนึ่ง นี่ครับ แบบนี้เลยนะ smooth stone ไปครับ มันดูหรู ไม่มีอะไรหรอก เอาด้านให้ถูกดิ นี่ไง ถูกสักที ก็คือบ้านบนพื้นดินก็เอาไม้ธรรมดาไปนะครับ ไม่เอาให้หรูหรอก วงเล็บจริงๆคือ Winner ch ขี้เกียจครับ ไม่มีอะไรหรอก เพิ่งหายป่วยมาหมาดๆ วงเล็บอ้างหรือเปล่า <laughs> ครับครับ ก็ขอบอกทุกคนเลยนะว่า คือผมจริงๆตั้งใจอยากลงคลิปมากเลยนะครับ 7 วันที่ป่วยเนี่ยคือแบบ อยากลงมากๆอ่ะ โอเค เอาเถอะ ในตอนนี้ก็ได้ลงแล้ว FC ทุกคนก็จะสนุกสนานเฮฮาครับ แล้วก็คลิปนี้ผมขอฝากให้ทุกคนคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าสงกรานต์ปีนี้จะเล่นไหมครับ <laughs> ถ้าเล่นให้ทุกคนพิมพ์มาว่าเล่นครับ ถ้าไม่เล่นให้ทุกคนพิมพ์มาว่าไม่เล่นครับ ก็ตรงตัวดีนะ <laughs> นี่แหละครับ บอกเลยสงกรานต์ปีนี้ผมจัดเต็ม พี่แป้งในเพลง Festival ได้บอกเอาไว้ <coughs> เพลงของดีเจอราร์ดครับ ไปหาฟังดูได้เพลงเพราะๆ อันแน่คิดใช่ไหมว่าพรีเซนเตอร์ รู้นะ รู้นะ ว่าคิดงั้นใช่เปล่า แล้วผมตกใจเจ้าแกะสีน้ำตาลนี่ไปหลายครั้งมากเลยนะเนี่ย ตกน้ำไปดิ ตกน้ำไปดิ เออ ตกไปดิ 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 เออ ตกไปตายเลยที่ไม่ได้ตกน้ำเลย ส่วนไอเทมเนื้อมันก็โยนทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ปล่อยให้หายไปเลย <laughs> เจ้าคือแกะที่ควรจะถูกลบออกไปจากประวัติศาสตร์ของ Winner ch แล้วเชอร์ทำไมผมต้องเติมด้วยเนี่ย วงเล็บจริงๆแล้วช่องผมแค่ Winner ch ไม่มีเชอร์ครับ <laughs> เชอร์ อ๋อ เติมเพราะหรูสินะ นี่เลย แล้วก็เอาเนี่ยครับหลังคามาแตะไว้ตรงนี้ ฟึบ ก็เหมือนวิธีการสร้างบ้านก็เหมือนกับบ้านอันก่อนตรงสกายเฟียของผมอะ วงเล็บชื่อสกายเฟียนี่มาจากวันพีซนะครับ เผื่อใครไม่รู้มันเป็นดินแดนของเทพอะครับ ก็เรียกว่าผมเอามาสำหรับคำของชื่อดินแดนบนท้องฟ้านู่นละกัน สักวันดินแดนนั่นน่ะนะ ผมจะทำให้มันใหญ่กว่าเดิมครับ ผมจะสร้างให้แบบมันใหญ่ๆเลยอะ ไม่สิต้องเรียกว่าผมจะสร้างตามการ์ตูนแล้วกัน คือผมจะไม่สร้างให้แบบมันใหญ่แบบเกาะเดียวนะ ผมจะสร้างเป็นหลายๆเกาะอะ ก็อาจจะทำมาเป็นแบบคล้ายๆ present ในคลิปอื่นนะ เพราะว่าการสร้างบ้านขยายหมู่บ้านอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้แบบสำคัญสำคัญอะไรมาก ต้องพูดว่ามันไม่ค่อยแบบมีคอนเทนต์อะไรครับ เวลาสร้างแถมสร้างโหมดครีเอทีฟด้วย เลยยิ่งไม่ค่อยมีเข้าไปใหญ่เลย อย่างแรกก็เปิดเข้ามาแล้วก็ติด torch ครับ ติด torch เตียงไปเยอะๆครับ นี่คือบรรจุคนได้6คนนะ ที่นี่จะเป็นบ้านการเกษตรแล้วกันนะ รู้ไหมครับว่าทำไมผมต้องเว้นไว้เยอะ นี่ครับแป๊บนึงนะ ตรงนี้คอมพิวเตอร์ 6 อัน นี่เลย แล้วหน้าบ้าน ก็จะต้องมีแบบนี้ครับ สำหรับคน6คนก็ต้อง 3 4 5 6 7 8 นี่เลย 8 คูณประมาณนี้ แล้วก็ 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็มาทางนี้ เอ๊ะ เดี๋ยว 2 3 4 5 6 7 อ๋อ 8 โอ้โห ผมวางมั่วๆได้8คูณ8เลยอะ จากนั้นก็ แป๊บนึงนะ อย่างต่อไปผมก็ต้องการ dirt นะครับ ดินนั่นแหละ ดินเลยตรงตัวใน Minecraft อะนะ สำคัญอย่างยิ่งครับ ในการให้ Villager ทำฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวน้ำผมจะทำเป็นน้ำ2บล็อกแล้วกันเพื่อให้น้ำมันกระจายไปทั่วนะฟึบฟึบ ให้เป็นน้ำนิ่งด้วย จากนั้นผมก็ต้องการจอบ ออกมาจอบ ที่ผมต้องการจอบเนี่ยเพราะว่าผมจะทำแบบนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำฟาร์มเพราะถ้าไม่มีสิ่งนี้มันก็ปลูกข้าวไม่ติดอ่ะนะ คลิกไปรัวๆแบบไม่โดนสักนัดครับนี่ไงสแปมของแท้สแปมของแท้มันต้องอย่างพี่ครับ โหน้ำ แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ ผมต้องการคือสิ่งนี้ ในเมื่อตัดนี้ไป แล้วก็ ไม่ต้องใช้ถังน้ำกับดินแล้วนี่ โอเคแล้วก็ได้เวลา spawn villager มา6ตัว1 2 3 4 5 6ได้ farmer มาเยอะอยู่นี่นะ ใครเอาก็เอาไปนะ ผมไม่ใช่ seed เนี่ย เอาไปดิใครก็ได้เอาไปหน่อย โอเค ในเมื่อเก็บกันได้แล้วผมก็ set time to day ก็ set weather to clear เหมือนเดิมครับ วิธีโดยที่ไม่ต้องแบบนั่นนะครับ คือวิธีนี้นะ ก็ผมกลัวซอมบี้มันมาเกิดตรงนี้นะก็ปักคอร์สไปดิรออะไรเราเป็นโหมดครีเอทีฟโตดครับเราไม่ต้องกลัวอะไรแบบนี้เลย นี่โห มาปุ๊บเริ่มปลูกผักเลย เด็กดีไปเลยชัดๆเนี่ยครับได้หมู่บ้านได้แบบไป1 stack อ่ะ ก็ใช้ให้ดีๆแล้วกัน ต่อมาครับพอได้บ้านชาวนาตรงนี้เสร็จเนี่ย บ้านของผมมันก็แบบ <laughs> ดวงนี้จะเริ่มมีแล้วใช่ไหมครับ จุดต่อไปที่ผมจะสร้างคือ บ้านชาวทะเลนะครับ มันคุณบล็อกอาชีพของชาวทะเลมันเป็นอะไรนะ ขอคิดแป๊บ ใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาเดี๋ยวนี้เลยนะเอ้าคลิปนี้ยังไม่ได้ปล่อยนี่คลิปยังไม่ได้ปล่อยแล้ว FC จะคอมเมนต์ไงงง งง บาเรล ขอลองวางบาเรลแป๊บแล้ว spawn villager ดู ใช่ไหม โอ้จริงๆเหมือนจะเป็นบาเรล งั้นก็ได้เวลาครับ มาสร้างกันเถอะ อย่างแรกเลยก็ต้องทำลาย gravel พวกนี้ก่อนนะ มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญนะครับ ผมไม่ต้องการมาหรอก บ้านริมทะเลจะเป็นบ้านของพวกชาวประมงนะ นี่เลยขอ เอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะย้ายที่ถ่ายทำนะครับ ไปเป็นที่อื่นนะทุกคน
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โอเค มาแล้ว ผมก็จะแบบ แป๊บนึงนะ ผมขอเข้าห้องก่อน โอเค ฮึบ round two มารอบที่2ครับ บ้านชายทะเลของผม ออกมา smooth stone slab นี่ครับ มันเป็นบ้านของพวกวิลเลเจอร์ ผมก็จะไม่สร้างให้มันหรูมากนะ มันเปลือง จริงไหมครับทุกคน มันไม่ใช่บ้านของผู้เล่น ผู้เล่นจะไม่สร้างให้มันหรู แต่ถ้าเป็นบ้านของผู้เล่นแล้วก็ผู้เล่นจะสร้างจนมันหรูแบบหรูเกินเลยอะ นี่เลยครับ นี่ โคตรสุดอะ บ้านหลังเนี้ย ใครชอบบ้านหลังนี้พิมพ์1ครับ ใครไม่ชอบพิมพ์2 เหมือนแพมากกว่าดูแลว เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ มาสร้างเนี่ยครับ สร้างเป็นหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมีนี่ก่อน หมู่บ้านชายทะเลนะ บ้านชายทะเลของพวกเรานั่นเอง ฟืบ คิดว่าหลังนี้มันจะเอียงหน่อยนะ มันก็จะแบบ เอียงเลยครับ ประตูจะอยู่ฝั่งหนึ่งมากกว่า ตามหลักการแล้วนะ บ้านชายทะเลเนี่ยจะเป็นบ้านที่สวยสุด เพราะผมชอบทะเล ส่วนช่วงหลังผมเริ่มขี้เกียจใช้กระจกสร้างบ้านแล้ว มันไม่ต้องมีวิวอะไรหรอก ต้องเรียกว่าคือช่วงหลังงานผมมันเยอะไง แบบต้องท่องภาษาจีนท่องภาษาอะไรแบบนู่นนี่นั่นอ่ะ ผมก็เลยแบบ ใช้แบบสร้างบ้านให้มันง่ายขึ้นหน่อย อย่างผมก็จะทำคลิปออกมาให้ FC ดูได้ ไม่งั้นแบบผมจะยุ่งไง หวังว่า FC ที่เรียนก็คงจะเข้าใจกันนะครับ ไงวันนี้ผมก็กลับมาแคสเกมแล้วนะทุกคน ปึ๊บ แล้วก็ได้เวลา ฟึบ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  ไม่รู้ว่า FC จะเลิกดูกันไปยังนะ แต่เดี๋ยวก็คงกลับมาดูกันละมั้ง ผมอยากให้ FC ดูคลิปนี้มากเลยนะ คลิปนี้คือสร้างแบบได้แบบโคตรเยอะอะ คลิปหน้าก็ด้วย ผมสร้างแค่สองหลังนี่แหละคลิปเนี่ย ไม่ฝืนตัวเองนะครับ คลิปหน้าฝืน คลิปที่แล้วคือฝืนจนเจ็บ ฝืนจนป่วยเลย FC บอกว่า โอ้ไม่พี่ Winner ch ฝืนจนป่วยครับทุกคนมาดูไหมครับสบายไป Winner ch ครับ ทุกคนครับ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ตะกี้คือมันเกิดขึ้นแล้วครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นมันก็คือการที่ว่า มีอะไรบางอย่างทำให้การบันทึกหน้าจอของผมมันหยุดไปครับ มันก็เลยจะตัดภาพมาอีกทีตอนบ้านผมสร้างจะเสร็จเลย ยังไม่ได้ตกแต่งด้านไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันลงมาปุ๊บมาถึงประตูบ้านเพราะงั้นมันยังมาไม่ได้ อย่างนี้ผมก็ต้องรื้อใหม่หมดดิ โอเคครับรื้อใหม่หมดจริงๆ นี่ครับ แป๊บนึงนะ ผมจะต้องสร้างใหม่จริงๆลูก ผมแบบรู้สึกเหนื่อยมากเลย การที่จะต้องสร้างใหม่นี่คือแบบ เป็นอะไรที่ Winner ch ทรมานใจมากนะ ไม่เป็นไรครับเพื่อนน้องๆ เรียบร้อยได้แล้ว เข้ามาด้านในบ้าน กล้ามืดใช่ไหม บ้านหลังนี้กล้ามืดครับทุกคน เจอปักทอสขจัดผีเลยครับ ถ้ามีผีในบ้านนี้มันคงตุยเย่แล้ว โทษทีครับ พูดคำไม่สุภาพ เอ้ย ไม่สุภาพสิ ไม่สุภาพจุดๆๆอะไรวะ Winner ch บ้าไปแล้ว ฟึบ นี่ไงได้แล้ว สร้างประตูที่ดินได้แล้ว มาครับ วางบาเรียวตึงๆ บาเรียลเนี่ยคือบล็อกอาชีพ ออกมาเลยเจ้าผู้วิลเลเจอร์ ชาวประมงออกมาดิ เออ กว่าจะออกมา ชาวประมง ชาวประมง โอ้ยคน กลับมานี่คือกลายเป็นชาวประมงมาเชียวนะ ชาวประมงซะ นี่ด้วย ก็คือแถวนี้มีแต่ชาวประมงนั่นเองครับ เยี่ยม คลิปนี้จบแล้วครับ ได้ปกคลิปด้วย โอเค อ้าว ตรงนี้มันเป็นช่องว่างนี่หว่า เฮ้ย พี่ ลืมไปครับ ขอโทษครับทุกคน คลิปยังไม่จบนะ อย่าเพิ่งกดปิดนะ คือตรงนี้มันดันเป็นโขดหินที่มันแบบอยู่ห่างกันไม่มีทางเชื่อมอะครับ ไม่มีทางเชื่อมกับหมู่บ้านนะ นี่เลยครับ กว่าจะเชื่อมสำเร็จ ชาวประมงพวกนี้เขาจะตกปลากันใช่ไหม คุ้นๆนะ ตกปลาอย่าปลาตกอะ เข้าใจแล้วเขาจะไม่โดนปลาตกเด็ดขาด โอเคครับ จบคลิปนี้แล้วนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน